ใน Lazada ตอนนี้ถูกที่สุดแล้ว แล้วก็ได้ของเร็วด้วยนะครับ ของผมวันเดียวได้ของนะครับ iPhone XR New Box เฮ้ย เครื่องนี้ผลิตปี หกสี่ เลยนะครับ ผลิตวันที่ สิบสาม เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่เรากำลังแกะกล่องอยู่นี้ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง ปี หกสี่ นะครับ เอาง่ายๆว่านี่คือเครื่องที่ผลิตใหม่ ถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เช็ค auto focus ด้วยนะว่าวิดีโอโฟกัสไหมนะครับ อ่านี่โฟกัสอยู่ ฟุบ ฟุบ ฟุบ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวแล้วกันนะครับวันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะ iPhone XR ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราซื้อมือหนึ่งมาเลยนะครับ iPhone XR เนี่ยผมเคยทำ unbox แกะกล่องไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเคยทำรีวิวไปแล้วด้วยรอบหนึ่งแล้วก็ยอดวิวเนี่ยค่อนข้างเยอะตอนนี้ราคามือสองของ iPhone XR เนี่ยนะครับราคาคงอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ประกันก็ไม่มีเป็นเครื่องที่ใช้งานมาแล้วประมาณ สอง ปีอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันครับมือหนึ่งตอนนี้นะหน้า Website ของ Apple นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมาให้ดูแล้วกันเนาะนี่หน้า Website ของ Apple นะครับอันนี้บอกก่อนว่าซื้อด้วยเงินตัวเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ Lazada เป็นสปอนเซอร์หรือว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับแต่อยากให้เห็นว่าราคาหน้าช็อปของมันจริงๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เป็น iPhone ที่เป็นสัดส่วนใหม่หรือว่าดีไซน์ใหม่ที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะมีสีให้เลือกครบทุกสีนะครับขาวดำน้ำเงินเหลืองสีส้ม coral แล้วก็ Product Red ความจุครับเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่นสี่ร้อย บาท ถ้าแนะนำให้ซื้อจริงๆนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับเพราะว่า หกสิบสี่ เนี่ยถ้าคุณใช้งานเยอะๆ อย่างเช่นเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยพอละแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแค่แบบ Facebook ไลน์ IG อะไรพวกนี้แบบโซเชียลมีเดียทั่วไปดูหนังผ่าน Netflix ดูหนังผ่าน YouTube ก็ปล่อยผ่านอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับ หกสิบสี่ กิกจริงๆว่ามัน save เงินไปได้หลายตังค์นะทีนี้เครื่องที่ผมซื้อมาครับราคามันถูกกว่าเครื่องศูนย์เนี่ยหลายพันมากๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่ในหน้านี้นะอันนี้สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับไม่ได้มาโฆษณาให้คุณซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าผมหามาหลายๆที่ใน Shopee ตอนนี้เขาก็เอาออกไปแล้วนะครับใน Lazada ตอนนี้ถูกที่สุดแล้วแล้วก็ได้ของเร็วด้วยนะครับของผมวันเดียวได้ของนะครับ iPhone XR New Box New Box คืออะไร New Box คือในกล่องเนี่ยไม่มีหัวชาร์จห้าโวลต์หนึ่งแอมป์โง่ให้แล้วสีก็ใน Lazada ก็น่าจะมีครบทุกสีนะแต่ว่าราคาที่มันถูกเนี่ยมันมันถูกแค่ความจุเดียวนะครับก็คือความจุ หกสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยจะแพงนะเห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยังเป็นราคาเดิมอยู่เลยคือ สามหมื่น กว่าบาท สองห้าหก นี่ไปใหญ่เลยครับ สามหมื่นห้าพัน ผมเห็นนะไม่รู้เป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นอะไรนะครับมีอยู่สองสีที่ลดราคาเยอะมากคือสีแดงกับสีดำส่วนสีอื่นครับเป็นราคาปกติคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคือราคาเปิดตัวสีขาวในลดเหมือนกันนะครับสีเหลืองก็เป็นราคาเดิมเนาะดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคุณอยากซื้อตามคุณไปกดเลยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าใครที่คิดกำลังจะซื้ออยู่นะครับแล้วแหมพี่มือสองมันดีไหมล่ะครับผมว่าเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเอามือหนึ่งดีกว่ามือหนึ่งมันอุ่นใจกว่าอย่างแรกสองมันมีประกันด้วยสามแบตมันใหม่ฮาร์ดแวร์ข้างในมันไม่เคยผ่านการใช้งานมาคุ้มกว่าซื้อมือสองสำหรับผมนะสำหรับผมส่วนอื่นแล้วแต่โอเคมาแกะกันครับอันนี้ Lazada ไม่ได้จ่ายนะย้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวเอ๊ะ Lazada จ่ายมึงแล้วแต่พี่ <laughs> ก็กูซื้อเอง ผมเคยท้วงติง Lazada ไปรอบนึงแล้วนะว่าเวลาเขาส่ง iPhone มาเนี่ยเขามักจะใส่ bubble ที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ รอบนี้ดีขึ้น ใครที่เคยดูผมแกะ iPhone จาก Lazada หลาย ๆ รอบจะเห็นได้เลยว่า bubble มันจะบางบาง อันนี้ดีครับหลัง ๆ มามีแบบ bubble ของ Lazada มาให้ ก็อุ่นใจขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มี bubble แบบเนี้ยดีนะครับดีดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็ถือว่าดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ อ่ะ เครื่องใหม่แล้วฮะ New Box นะครับ กล่องเดิมของ iPhone สิบสอง เนี่ยนะครับ หรือว่ากล่องเดิมของ iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ คือกล่องมันจะบางๆ แล้วก็เขาบอกว่าที่เขาทำแบบนี้มาเพื่อที่จะลดขยะ แล้วก็เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยใช้อะแดปเตอร์ชาร์จเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากซื้อหัวชาร์จคุณก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ใกล้บ้าน <laughs> เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะว่าเครื่องนี้มันผลิตปีไหนดูก่อนดูก่อน เฮ้ย เครื่องนี้ผลิตปี หกสี่ เลยนะครับ ผลิตวันที่ สิบสาม เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่เรากำลังแกะกล่องอยู่นี้ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง ปี หกสี่ นะครับ เอาง่ายๆว่านี่คือเครื่องที่ผลิตใหม่โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เครื่องค้างสต็อก อันนี้เป็นข้อดีนะ คือเราได้แบตใหม่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ที เอช นะครับ เครื่องศูนย์ไทย เข้าศูนย์ไทยได้นะครับ เข้า Apple Store ได้ iPhone XR Series แล้วก็ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ดังนั้นของแท้แน่นอนมาจาก Lazada Mall นะ อันนี้รับประกันครับของแท้เพราะว่า Apple เขาขายเองครับ <laughs> แกะครับ นี่ อืม จริงมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็เหมือนเดิม iPhone XR เราแกะกันมาร้อยกว่ารอบแล้ว <laughs> นี่ ลูกรักของเรานะครับ ในกล้องเนี่ยมันจะดูแบบสีสดๆหน่อยนะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยสีมันจะหม่นนิดนึงนะครับ สีของ gen ใหม่อะครับมันจะมีความแบบสว่างวาบกว่าเดิม พอประมาณเลยนะ อันนี้มันจะเป็นแบบ feel แบบด้านๆหน่อย แต่ว่า gen เก่ายังเป็นกระจกใสอย่างเดียวอยู่นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องใน gen ก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันจะมีหูฟังมาให้ด้วยนะครับ มันจะมีหัวชาร์จมาให้ด้วย gen นี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายนะ จริงๆผมว่าหัวชาร์จอะโอเคเราเข้าใจได้มันซื้อเพิ่มได้แต่หูฟังเนี่ยจริงๆแล้วหูฟังของ Apple เป็นหูฟังที่เปื่อยง่าย แล้วก็สมมติผมใช้ iPhone หก เอส มาเงี้ยกูกะว่าซื้อมือถือใหม่กูต้องได้หูฟังใหม่อะกระลุปคือไม่มีอะไรเงี้ยต้องไปซื้อเพิ่มอีก หกร้อยเก้าสิบ บาทก็น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย gen ใหม่แล้วเนาะก็ว่ากันไปครับ Product Red จะมีแผ่นนี้มาให้ด้วยนี่เห็นไหมรายได้ส่วนหนึ่งนะครับของ iPhone XR หรือว่า iPhone รุ่นไหนก็ตามแต่ที่เป็น Product Red เนี่ยจะสมทบทุนให้กับคนที่เป็นผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วยนะครับ เอช ไอ วี เนาะมีเข็มจิ้มซิมอะไรอย่างนี้มาให้สติ๊กเกอร์มีให้แค่อันเดียวสายชาร์จแบบใหม่นะครับ Lightning to Type C นะครับ แปลงเทคโนโลยีเก่าๆให้เป็นเทคโนโลยีใหม่โคตรๆนะครับ ซึ่งสายตัวนี้ดี อันนี้ชอบนะครับ คือไม่ค่อยขาดไม่เหมือนกับสาย Lightning to Type A แต่ว่าหัวชาร์จคุณต้องซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าคุณใช้กับหัวชาร์จอันเดิมคุณไม่ได้อยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max มาก่อนที่มันแถมมาให้ในกล่องอันนั้นใช้ได้ หรือว่า iPad Gen ใหม่ๆนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าจะซื้อนะ ถ้าแบบไม่อยากซื้อของศูนย์นะครับ Third Party ก็ได้ที่มันรองรับมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเช่นพวก แซด เอ็ม ไอ นะครับ ผมใช้ แซด เอ็ม ไอ อยู่ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ขึ้นชาร์จเร็วเหมือนกันนะครับ มาเปิดเครื่องดูไหม เดี๋ยวจะ เช็คเครื่องด้วยอะไรด้วยนะครับ ซื้อ iPhone มาใหม่ทุกครั้งอันนี้ผมย้ำเลยนะ พยายามเช็คเครื่องด้วยนะครับ เช็คเครื่องของ iPhone เนี่ยผมทำคลิปไปละคลิปหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาให้ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ แต่ว่าวิธีการเช็คง่ายๆ step แรกก็คือเช็คริ้วรอยรอบตัวเครื่องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ iPhone XR เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใน gen เก่าๆนะครับคุณจะต้องคอยเปิดแฟลชแล้วก็ส่องเข้ามาในนี้ว่ามันมีฝุ่นในชิ้นเลนส์หรือเปล่านะครับแต่อันนี้ผมดูคร่าวๆแล้วไม่มีก็ไม่เป็นไร ริ้วรอยรอบตัวเครื่องมีไหมนะครับตัวเครื่องอ้าหรือว่าเผยอมาหรือเปล่าตูดเป็นรอยไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราเช็คเช็คมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับยังปกติสุขอยู่เนาะกระจกอะไรก็ยังปกติอยู่งานประกอบ iPhone ส่วนใหญ่ก็จะ คิว ซี มาดีอยู่แล้วนะครับหลุดบ้างนานๆครั้งเนาะ ลอกฟิล์มออกครับมีริ้วรอยไหมไม่มีนะครับนี่ไม่มีนะโอเคกดเปิดครับ มาละ ถ้าซื้อโมเดลใหม่มาเนี่ย iOS ที่ติดมาโดยส่วนใหญ่มันจะมักจะกลายเป็น iOS สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone ชุบ เรียบร้อยนะครับเอาจริงผมชอบ wallpaper ของ iPhone XR มากนะ เท่ดีอ่ะหลังจากที่เราซื้อมาเสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทดสอบก็คือเรื่องของการใส่ซิมเข้าไปนะครับ ทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ ทดสอบลำโพง ทดสอบกล้อง การโฟกัส Face ไอ ดี อะไรทั้งหลายแหล่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำแบบให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกครับ เราเปิดหน้าจอสว่างสีขาวขึ้นมาครับ แล้วเราพยายามไล่หาว่าตรงไหนของจอบ้างที่มันสว่างหรือว่าไม่สว่าง หรือเป็น dead pixel หรือเป็น bright pixel นะครับ dead คือบางจุดมันมืด bright คือบางจุดมันสว่างเกินไปนะครับ เปิดสว่างสุดแล้วก็มืดสุด แล้วก็ค่อยๆเช็คอาการของจอไปเนาะ ดูฝุ่นในจอดูอะไรด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อมือหนึ่งมาแล้วแบบอยากจะรู้ว่าเครื่องเรามันมันปกติหรือเปล่า ลองกดแล้วก็เปิดตัว Night Shift ดูครับ Night Shift บางรุ่นมันก็ใช้ไม่ได้ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของจอเนาะ อันนี้ใช้งานได้จออมเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืองเท่ากันทั่วเปล่า เปิดก่อนเท่ากันนะ พยายามเช็คหลาย ๆ มุมนะครับ ค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คไป ถ้ามีปัญหาเราก็ส่งกลับ นี่จอมืดสุดได้นะครับ iPhone เนี่ยจุดเด่นคือจะมืดสุดแล้วก็สว่างสุดนะครับ จอเขาจะเป็นแบบนี้เลย ไอ พี เอส ก็จริงแต่เป็น ไอ พี เอส ที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ลองปิด True Tone ดูครับ นี่มันก็จะแบบเอ้ยแสงก็จะสว่างกว่าเดิมนิดนึง โอเค อันนี้เรื่องจอไม่มีปัญหาครับ ผ่าน ต่อไปเรื่องของทัชสกรีนที่คุณควรจะต้องเช็คนะครับ กดไอคอนมาสักอันหนึ่งครับ แล้วลองลากดูครับ ผมจะใช้วิธีการแบบนี้นะ ลากให้ทั่วจอครับ ค่อยๆ ลากไปสำหรับคนที่ซื้อออนไลน์เหมือนผมนะ อันนี้สำหรับคนที่ซื้อออนไลน์เลยนะครับ เห็นไหมมือสองก็เช็คได้นะครับ เช็คจอเช็คอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน อ่ะโอเค ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปก็เช็คการโทรเนาะ ลองกดดูได้ไหม ครบทุกปุ่มนะครับ โอเค ปล่อยผ่านได้ไม่มีปัญหา ถัดไปเรื่องของไมค์แล้วก็ลำโพงนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆครับ ให้มาที่ utility นะครับ แล้วก็มาที่เสียงบันทึก อันนี้มันจะได้ สอง ต่อเลย คือจะเช็คไมค์ด้วย แล้วก็เช็คลำโพงด้วย สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบไมค์แล้วก็ลำโพงของ iPhone XR เครื่องใหม่ สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบไมค์แล้วก็ลำโพงของ iPhone XR เครื่องใหม่โมเดล สองพั
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
อืม ตอนที่เช็คนะครับไม่ใช่แค่ความดังนะครับคุณจะต้องเช็คด้วยว่ามันแตกหรือเปล่านะครับและ iPhone เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น iPhone เจ็ด ขึ้นมาจะมีลำโพงสองตำแหน่งคือตูดกับหัวเอาหูมาอังไว้ดูว่ามันออกทั้งคู่หรือเปล่านะครับดูนะ
ลำโพงที่เราได้มามีปัญหาหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
อ่ะข้างบนออกครับ อ่ะตูดออกครับอันที่สามก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ทั้งหลายแหล่เช่นเครื่องมือวัดนะครับหรือว่าเข็มทิศถ้าเกิดว่าเปิดเข็มทิศแล้วขึ้นเหนือออกตกใต้อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นลัติจูดลองติจูดแค่นี้ถือว่าจบแล้วนะครับใช้งานได้ไม่มีปัญหาสุดท้ายคือเรื่องของกล้องเอาเริ่มจากกล้องหน้าก่อนแล้วกันมันวัดแสงไหมอ่ะมันวัดแสงมี เอช ดี อาร์ นี้ถือว่ากล้องหน้าผ่านนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าลองเปลี่ยนความละเอียดเป็น โฟร์ เค Full เอช ดี เอช ดี หกสิบ ได้อยู่นะครับได้อยู่
ได้อยู่นะครับได้อยู่
อ่ะ
โอเค
งานวิดีโอไม่มีปัญหานะครับงานภาพนิ่งซูมได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเรื่องขอบม่วงนะครับไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะกล้องหลังเหมือนเดิมครับเช็คโฟกัสนะครับเจาะใกล้ๆโฟกัสไหมเอาออกครับปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยเริ่มช้ามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะไม่มีนะครับ มันจะโฟกัสช้านิดนึงถ้าเราถ่ายใกล้ๆแล้วติดนะครับอย่างอันนี้ใช่ไหมครับถ่ายใกล้ๆแล้วติดอย่างนี้กับถ่ายไกลๆแล้วติดอย่างนี้แสดงว่า auto focus ทำงานได้ปกติวิดีโอนะครับวิดีโอก็ลองปรับเป็น โฟร์ เค เลยครับ โฟร์ เค หกสิบ นะครับถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเช็ค auto focus ด้วยนะว่าวิดีโอโฟกัสไหมนะครับอ่านี่โฟกัสอยู่ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเช็ค auto focus ด้วยนะว่าวิดีโอโฟกัสไหมนะครับอันนี้
เข้าไหม
อ่านี่โฟกัสอยู่ฟุบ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 
อ่ะโอเคถือว่า auto focus ทำงานจบแค่นี้นะครับไม่มีอะไรละถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ใส่ซิมเนาะก็ใส่ซิมแล้วก็เช็คด้วยนิดนึงนะครับเช่นการโทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่นะเวลาซื้อเครื่องมาก็ใส่ซิมกันอยู่แล้วแต่นี่ผมลองแบบไม่ได้ใส่ซิมดูนะครับก็ไม่มีปัญหาหายห่วงส่วนใครจะซื้อมาใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยส่วนตัวนะมันเป็น iPhone ที่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เหลียวแลเลยในสมัยที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันราคา สามหมื่น บาทนะครับถ้าไม่ซื้อติดโปรเนี่ยแพงมาก Android ราคา สามหมื่น บาทเนี่ยคุณได้ฟีเจอร์ที่แบบล้นๆแล้วอ่ะนึกออกไหมหรือไม่ก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงไปเอาแบบพวก เอ็กซ์ เอส อะไรพวกนี้มันแลดูจะคุ้มกว่าแต่พอมาเป็นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ราคามันเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทใน Lazada มือสองขายอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน โหผมบอกตรงแม่งซื้อไม่ลงว่ะคือแล้วแต่คนนะในในราคามือสองบางตัวมันอาจจะยังมีประกันอยู่บ้างแต่ตัวนี้ประกันเต็มหนึ่งปีเปรี้ยของทุกอย่างใหม่หมดถ้าราคานี้นะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเอามือหนึ่งดีกว่าตั้งแต่ในสมัย iPhone เจ็ด Plus ละที่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันกำลังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเจนนะครับราคามันจะถูกมากๆแล้วก็อย่างตะเกียที่ผมกดเข้าไปเนี่ยสีขาวเนี่ยหมดแล้วสีแดงหมดแล้วเหลือแค่สีดำนะครับดังนั้นใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้ออยู่ก็รีบๆมันยังเหลือๆอยู่แน่นอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานโดยทั่วไปไม่เน้นการถ่ายรูปที่แบบจะต้องหวือหวาจะต้องมีเลนส์ ultra wide ต้องมีเลนส์ซูมอะไรเงี้ยเน้นถ่ายทั่วไปลง ไอ จี Story ได้หน้าจอใหม่ได้สัดส่วนใหม่คือผมรู้สึกว่าในราคาเนี้ยถ้า คุณลดเงินอีกนิดนึงแล้วไปซื้อ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบอะครับไม่มีความคุ้มใดๆเลยยกเว้น ซี พี ยู ที่แรงกว่านิดนึงแต่จอตัวนี้คุณได้ใหญ่กว่าคุณได้ดีไซน์ที่เป็นดีไซน์แบบ gen ใหม่คุณได้สมาร์ทโฟนที่จอมันยาวใหญ่แล้วแบตอึดแล้วมี fast charge แล้วมี wireless charge แล้วพร้อมใช้งานจริงๆอ่ะเพียงแค่ว่ามันไม่ได้หวือหวาเท่านั้นเองถ้านับว่าเป็นจอ สิบหกต่อเก้า เนี่ยนี่คือ สิบหกต่อเก้า ราคาถูกที่สุดแล้วเท่าที่ iPhone จะให้คุณได้ในชั่วโมงนี้ถ้าอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับให้ลองเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro ให้ลองเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro Max หรือว่าเทียบกับสมาร์ทโฟน Android รุ่นใหม่ๆดูอะไรเงี้ยเฮ้ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยินดีมากๆที่จะทำให้เครื่องนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับในช่อง GU ZAP หรือว่าผู้ชมในช่อง GU ZAP เนี่ยอยากจะดูแล้วก็ไปประท้วงกันใน IG ผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูคือแบบน่ารักมากอ่ะทุกคนขอมาใต้คอมเมนต์ใช่ปะมีน้องเขาบอกว่าพี่ครับทำ iPhone XR ได้ไหมครับขอร้องได้ครับเนี่ยจัดไปแล้วก็มีคนมาดันกันสี่ร้อยคนนะครับคือแบบหนีไปเล่น IG อะครับยังมีน้องๆมาตามใน IG เลยเฮ้ยพี่ XR เลยพี่ XR สีส้มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเลยครับพี่นู่นนั่นนี่โอ้โหนี่แค่ XR นะครับคุณดูคอมเมนต์นะฮะถ้าไม่ซื้อให้นี่น่าจะโดนเผาบ้านนะครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับตอนนี้ GU ZAP มี Official Instagram นะครับมี Official TikTok แล้วยังไงก็ไปกดติดตามกันได้แล้วก็เครื่องนี้ครับเดี๋ยวรีวิวเสร็จผมจะลงขายใน IG ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับซื้อมา หมื่นหกพัน อาจจะขายสัก หมื่นสามพัน ก็ได้นะครับให้เท่ากับราคามือสองในเน็ตแต่ว่ามีประกันให้หนึ่งปีเต็มอ่าไปรอชมแล้วกันนะครับใครที่รอไม่ได้นะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผมพยายามคัดอันที่มันชัวร์ๆแล้วก็ถูกๆมาทิ้งไว้ให้นะจะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่คุณนะครับเพราะว่ามันเก่าละคุณไปซื้อที่ไหนก็ได้รุ่นนี้นะครับมือหนึ่งมือสองก็ได้แล้วแต่คุณความพอใจคุณเงินคุณครับ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับจุ๊บๆอืม